ใครเคยดูข่าวคนที่ใช้เครื่องฉีดน้ำล้างรถหน้าบ้านไหมครับ อันนั้นก็โดนดูดจนมือไหม้ควันขึ้นแบบนี้เลยครับ นี่ก็คือพื้นกระเบื้อง เป็นพื้นกระเบื้องที่อาบด้วยสีที่เป็นฉนวน แต่ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็สามารถผ่านกระเบื้องไปได้ แต่จะผ่านไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็คือระดับไมโครแอมป์ซึ่งจะทำให้คนโดนไฟดูดรู้สึกเพียงเล็กน้อย หรือไม่รู้สึก ผมจะใช้หมูยอมาแทนคน แล้วก็ทำการทดสอบครับ ตอนนี้ก็เปรียบเหมือนคนที่จับสายไฟอยู่ แล้วก็เท้าไปเหยียบที่กระเบื้อง ไฟมาที่หมูยอเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็จะทำการเติมน้ำลงไปที่หมูยอ แต่จะต้องระวังน้ำไปโดนปูนยาแนว เพราะปูนยาแนวก็เปรียบเป็นพื้นปูนนั่นเอง ดังนั้นมันก็จะมีการดูดที่รุนแรงครับที่ปูนยาแนว ผมก็จะเทให้อยู่ในกรอบของพื้นกระเบื้องเท่านั้น เพื่อพิสูจน์ว่าพื้นกระเบื้องนี้เป็นฉนวน ตอนนี้ผมจะดูกระแสว่าที่หมูยอนี้มีกระแสลงไปเท่าไหร่ครับ ที่หมูยอมีกระแสลงไปที่พื้นกระเบื้อง ขณะที่กระเบื้องแห้ง จะมีกระแสลงไปที่ ยี่สิบ ไมโครแอมป์ ตอนนี้ผมจะเทน้ำลงไปดูว่ากระแสจะเพิ่มขึ้นหรือไม่ โดยจะระวังไม่ให้โดนปูนยาแนว เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ ไมโครแอมป์ แปดสิบ ไมโครแอมป์ ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบ ไมโครแอมป์ สองร้อยแปดสิบ ไมโครแอมป์ กระแสที่ทำให้คนหนังบางรู้สึกได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ไมโครแอมป์ อันนี้ก็คือ สองร้อยสี่สิบ ไมโครแอมป์ ก็จะรู้สึกโดนไฟดูดอย่างชัดเจน แต่จะเป็นกระแสที่ไม่รุนแรงครับ เป็นกระแสที่อ่อนมากๆ ผ่านไป ห้า นาทีแล้วก็ยังอยู่ สองร้อยสี่สิบ ไมโครแอมป์ครับ เบรกเกอร์กันดูดตัวนี้ก็จะตัดกระแสอยู่ที่ สามสิบ มิลลิแอมป์ peak ความเร็วในการตัดน้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีก็คือ หนึ่งส่วนสิบ ของวินาที ก็คือตัดเร็วมากครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสูงสุดนะครับ ก็คือ สามสิบ มิลลิแอมป์ peak และจะมีรุ่น สิบห้า มิลลิแอมป์ peak สามสิบ มิลลิแอมป์ peak ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง มิลลิแอมป์ ถ้าเบรกเกอร์กันดูดตัวนี้ตัดก็แสดงว่ากระแสถึงขั้นอันตราย อาจถึงตายได้เลยครับ กระแสระดับนี้ก็จะไม่ตัดนะครับ ผมจะยกเบรกเกอร์กันดูดขึ้น สังเกตว่ามันจะไม่ตัดเลย เพราะกระแสมันน้อยมากๆ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ สิบห้า นาที ผมจะสับเบรกเกอร์ลงมาเพื่อดูกระแสครับ กระแสอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ไมโครแอมป์ ทีนี้ผมจะไปลองที่พื้นปูนยาแนว จากนั้นผมจะทำการซับน้ำออกให้หมดครับ ซับน้ำให้แห้ง ต่อไปผมก็จะลองพื้นปูนยาแนว ก็เท่ากับเป็นการลองพื้นปูนนั่นเอง ตอนนี้พื้นปูนยาแนวแห้งอยู่ แล้วผมก็ได้ซับน้ำที่หมูยอออกแล้ว ผมก็จะวางให้โดนที่ปูนยาแนวมากที่สุดครับ กระแสอยู่ที่ สองจุดเก้า มิลลิแอมป์ ซึ่งกระแสนี้จะทำให้คนโดนไฟดูด รู้สึกว่าโดนไฟดูดที่รุนแรง แต่ก็ยังไม่อันตรายครับที่กระแส สองจุดเก้า มิลลิแอมป์ ผมจะลองเอาเบรกเกอร์ขึ้น ถ้ามันตัดก็แสดงว่ากระแสอันตรายถึงตาย ถ้าไม่ตัดก็แสดงว่ากระแสนั้นยังไม่อันตรายถึงตายครับ เบรกเกอร์กันดูดไม่ตัด กระแสตอนนี้อยู่ที่ สามจุดสาม มิลลิแอมป์ทีนี้ผมจะใส่น้ำเข้าไป การใส่น้ำเข้าไปจะทำให้การดูดนั้นแรงขึ้นอีก ห้า เท่าถึง หนึ่งพัน เท่าเมื่อเปียกน้ำ ผมจะเทลงไปที่หมูยอ แล้วดูกระแสครับ กระแสพุ่งขึ้นปื๊ดเลยครับ กระแสพุ่งขึ้นไป สามสิบสี่ มิลลิแอมป์ซึ่งกระแสนี้ก็จะทำให้เบรกเกอร์กันดูดตัด และกระแสนี้ก็เป็นกระแสที่อันตรายทำให้ผิวหนังไหม้ได้เลยครับ จากนั้นผมจะยกเบรกเกอร์ขึ้น ตัดเลยครับพอยกขึ้นมันจะตัดโพะเลย เอาหมูยอยกออกไปทางอื่นก่อน พอไปไว้ที่กระเบื้อง กระแสจะอยู่ที่ สามสิบ ไมโครแอมป์ผมจะ on เบรกเกอร์ขึ้น จากนั้นผมจะเอาหมูยอมาวางที่ปูนยาแนว ตัดเลยครับ แค่โดนน้ำตรงนี้ก็ตัดเลยครับ กระแสที่ตัดก็คือ สี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ แค่วางลงไปที่น้ำนะครับ ยังไม่โดนปูนยาแนว เมื่อผมวางลงไปเต็มก้อน หน้าสัมผัสพื้นก็มากขึ้น ทำให้มีกระแสไหลเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบสอง มิลลิแอมป์จากนั้นผมจะลองย้ายเข้ามาที่แนวปูนยาแนวเลยครับ กระแสมันจะเพิ่มขึ้นอีกครับ เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบสี่ มิลลิแอมป์แต่กระแสนี้ทำให้คนผิวหนังไหม้ได้เลยครับ ซึ่งเป็นกระแสที่แรงมากครับ ต่อไปผมจะทดสอบที่พื้นกระเบื้องที่มีการกระเทาะหน้าผิวออกแล้ว ก็คือกระเบื้องที่ชำรุดนั่นเอง เมื่อวางลงไปในขณะที่พื้นกระเบื้องชำรุดแห้ง หมูยอแห้ง กระแสจะอยู่ที่ ห้า มิลลิแอมป์จากนั้นผมจะ on เบรกเกอร์ขึ้น เบรกเกอร์ไม่ตัดแสดงว่ากระแสนี้ไม่ถึงขั้นอันตรายถึงชีวิต จากนั้นผมจะเติมน้ำลงไป ความแรงเมื่อเปียกน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้า เท่าถึง หนึ่งพัน เท่า เบรกเกอร์กันดูดก็จะตัดทันทีครับ ตัดละ กระแสอยู่ที่ แปดสิบเก้า เก้าสิบ อ๋อ ร้อยขึ้นไป ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ร้อยสิบ ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบสอง ขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ สาเหตุที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รุนแรงกว่าพื้นปูนยาแนว เพราะบริเวณนี้มันฟ้างกว่าครับ หน้าสัมผัสไฟดูดมากกว่าปูนยาแนวครับ ตอนนี้ขึ้นไป สองร้อย มิลลิแอมป์แล้วครับ ผมจะเติมน้ำให้ไปเยอะๆเลยครับ เติมเยอะๆเข้าไปเลย ขึ้นถึง สามร้อยสิบ มิลลิแอมป์เลยครับ เป็นกระแสที่น่ากลัวมากๆเลยครับ ส่วนพื้นปูนก็จะแรงพอๆกับปูนยาแนว ส่วนพื้นดินหรือพื้นเหล็กโครงสร้างหรือรั้วหรือโครงหลังคา อันนั้นจะไม่ได้ทดสอบนะครับ เพราะว่าอันนั้นมันดูดแรงอยู่แล้ว อ้าว ไฟลุกขึ้นมาแล้วครับ ใครเคยดูข่าวคนที่ใช้เครื่องฉีดน้ำล้างรถหน้าบ้านนะครับ อันนั้นก็โดนดูดจนมือไหม้ควันขึ้นแบบนี้เลยครับ ตามพยานบอกเล่า ก็น่าจะสภาพนี้เลยครับ